ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มารีวิวปรี่ครอส3ทางนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะ จะมี boost เบสกลางแหลมให้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็ boost แหลม boost กลาง boost เบสนะครับ ตัวนี้ก็ จะเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ ลูกเล่นก็เยอะกว่าเดิมนะครับ พอดีมันมีลูกค้าสั่งนะครับ ก็เลยจับมารีวิวซะก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็จะต่างจากตัวล่างนะครับ ตัวล่างก็ ลูกเล่นก็จะน้อยหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้ 3,600 นะครับ ส่วนตัวมี boost นะครับ ก็เพิ่มอีก 200 บาทเองนะครับ เป็น 3,800 บาทนะครับ ราคาพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับสายเครื่องไฟนะครับ หรือ ท่านที่ชอบแนวเสียงได้หลากหลายนะครับ ก็ จัดเป็นตัวมี boost ได้นะครับ การปรับการอะไรก็เหมือนกันนะครับ ต่างแค่จะมี boost ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็จะมีของ ลูกค้าที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวลอง ตัวนี้นะครับเป็นของ พระอาจารย์นะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นของลูกค้า สมุทรสงครามนะครับ เจ้าเก่าขาประจำนะครับ ส่วนตัวล่างสุดนะครับ เป็นของพระอาจารย์เหมือนกันนะครับ เป็นของพระอาจารย์ที่อยู่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ ขวามือนะครับ ก็จะเป็น S600 นะครับ นี่ก็ลูกค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ อันนี้ส่งลูกค้าจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็เคยใช้บริการกันอยู่นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ กลับมาใช้บริการอีกรอบ2นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ทดสอบเสียงกันดูนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
DJ Louis. Louis.
D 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 J
1 พรรษา นะครับผมคงไม่นานเกินรอแต่สำหรับพ่อนาคนนท์แล้วศึกมาแล้วต้องไปทหารต่อ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยสำหรับสาวนาคของเรานะครับผม โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันจังพี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วัน